ดูดวงรายสัปดาห์ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูดวงรายสัปดาห์กับแจ็คลอตโต้มาดูกันว่าในรอบสัปดาห์นี้วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร มีเรื่องไหนที่ควรระวังหรือว่ามีเรื่องดีๆเรื่องใดให้ชื่นใจกันบ้างไปดูดวงทั้งสิบสองราศีกันเลย สวัสดีค่ะชาวราศีเมษราศีแห่งนักรบผู้กล้าที่รู้ว่าเมื่อเข้าสู่สนามรบจะต้องบาดเจ็บสูญเสียแต่ด้วยความเชื่อมั่นมีศรัทธาต่อตัวเองถึงรู้ว่าจะเจ็บจะหายนะแต่ก็จะสู้เพราะแน่ใจว่าผลสุดท้ายที่ได้รับคือชัยชนะการเงินหากจะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในระยะไม่แน่นอนคำหวานใดๆที่บอกว่าจะให้หากไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีเกณฑ์สูงว่าแค่จะให้แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้และหากคิดจะรวยทางลัดไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามก็ควรระวังว่าจะถูกโกง การงานเรื่อยๆมาเรียงๆที่ไม่ควรจะรีบร้อนเร่งรัดกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะอาจทำให้ถูกเขม่นจนดึงเรื่องให้ช้าลงไปอีกจะขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือก็อาจถูกบ่ายเบี่ยงและวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หากจะมีประชุมมีนัดสำคัญก็ควรเผื่อเวลาไว้ให้มากๆเพราะอาจเจอเหตุภัยที่จะทำให้ล่าช้าหรือไม่ได้ไปเลยความรักไม่วางอำนาจอวดเบ่งกับคนรักคู่ครองหรือคนในครอบครัวของเขาเธอโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทองถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้สำหรับคนโสดการใช้สื่อออนไลน์อาจทำให้พบเจอคนถูกใจแต่ควรตรวจสอบให้ดีๆก่อนจะทุ่มเทให้ทั้งหมดที่มีเพราะมีโอกาสที่เขาเธอแค่คิดสนุกสนุกด้วยเท่านั้น ครอบครัวอดทนอดกลั้นที่จะขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเพราะอาจทำให้บ้านร้อนลุกเป็นไฟได้คำแนะนำหลังจากที่วันที่ แปด พฤศจิกายนดาวจันทร์เพ็ญปุรณมีจะบังเกิดจันทรุปราคาแบบสัพพคราสมิดดวงในขอบเขตราศีเมษซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่านับจากนี้ไปอีกหกเดือนควรระวังทั้งจากอารมณ์ร้อนเป็นไฟหรือเหตุภัยที่เกิดจากไฟก็อาจทำให้เผาผลาญสูญเสียมากกว่าที่คิด จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวราศีเมษที่สถิตณเขตราศีเมถุนกำลังโคจรวิปริตจากช้าๆจนนิ่งสนิทและจะเริ่มโคจรถอยหลังซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าหากมีกิจกรรมมีการแข่งขันใดๆก็ตามก็ควรกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนและต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับรู้ด้วยถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้รับความร่วมมือไม่ถูกปัดแข้งปัดขาที่จะทำให้สิ่งที่คาดหวังผิดหวังและจากวันที่ สิบสอง เมษายนปีนี้ตุลาคมปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ราหูเงามัวหม่นของโลกได้โคจรย้อนจากกระมาสถิตณเขตราศีกำเนิดของเมษซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงตนเองเปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนงานก็จะเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีสิ่งดีๆเข้ามาหาอย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภชาวราศีผู้เป็นแกนหลักของกงล้อชีวิตที่ทำให้ชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนไปได้ชาวราศีผู้ยึดคติช้าเป็นการนานเป็นคุณคิดช้าแต่จะไม่ผิดพลาดแม้แต่ความโกรธก็ช้าแต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันการเงินหวานเป็นลมที่อาจได้รับจากผู้ที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วยหากคิดว่าแค่คำพูดเขียนจะทำให้เกิดรายได้ก็ควรตรวจสอบให้ดีๆเพราะอาจเป็นแค่ลมปากหวานหูไม่รู้หายที่จะเชื่อถือไม่ได้มากนักและวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หากจะติดตามทวงถามหนี้สินใดๆก็ควรทำใจเพราะมีโอกาสจะถูกเลื่อนหรือถูกปฏิเสธได้อย่างเนียนๆการงานหากถูกมิตรสหายชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุนเพื่อทำธุรกิจก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดและตรวจสอบพื้นฐานนิสัยของผู้ชักชวนให้มากๆเพราะมีเกณฑ์ที่ระยะนี้จะเจอแค่คนเพ้อฝันข้อมูลก็เลื่อนลอยเชื่อถือไม่ได้ที่หากหลงเชื่อร่วมหัวจมท้ายลงทุนไปด้วยก็อาจทำให้ขาดทุนหรือล้มเหลวไปก่อนจะเริ่มดำเนินการความรักหากมีอารมณ์หวาดระแวงหวงหึงกับคนรักคู่ครองที่ระยะนี้อาจเจ้าเสน่ห์มากเป็นพิเศษก็ควรอดทนอดกลั้นเก็บเอาไว้ไม่ควรแสดงออกเพราะอาจเป็นเหตุทำให้ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายที่อาจลุกลามบานปลายจนแตกหักกันไปเลย ครอบครัวใส่ใจดูแลญาติผู้ใหญ่ให้มากขึ้นเพราะจากอากาศเปลี่ยนแปลงก็อาจทำให้เจ็บป่วยไม่สบายหากประมาทก็อาจเป็นมากกว่าที่คิดคำแนะนำจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขได้โคจรมาสถิตร่วมกับดาวพุธและดาวอาทิตย์ในเขตราศีพิจิกโดยโคจรเร็วกว่าปกติและทำมุมเล็งกับดาวอังคารในเขตราศีกำเนิดของชาวราศีพฤษเองซึ่งนั่นคือสัญญาณบอกว่านี่คือระยะเวลาทดสอบความรักและมิตรภาพที่มีมานานว่าจะยังสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่ สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนราศีธาตุลมที่มีดาวพุธดาวแห่งความคิดสติปัญญาเป็นเจ้าเรือนบอกถึงการเป็นผู้ชอบเรียนและสนุกที่จะรู้บอกถึงพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบเทียมในการเจรจาหาเรื่องทั้งที่มีสาระและไร้สาระมาพูดคุยได้กับทุกคนทุกเวลาและทุกสถานที่การเงินวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หากมีนัดเรื่องเงินเงินทองทองก็อาจไม่ราบรื่นนักทั้งมีเกณฑ์จะถูกปฏิเสธที่จะให้หรือหากติดตามทวงถามก็มีโอกาสจะถูกขอเลื่อนกำหนดเวลาออกไปอย่างไม่มีกำหนด การงานหากจะเสนองานสรุปผลการดำเนินงานก็ควรใส่ใจระวังข้อมูลให้ดีๆเพราะหากผิดพลาดไม่แม่นยำมากพอก็อาจหมดความน่าเชื่อถือจะขอความร่วมมือขออนุมัติก็จะไม่ได้ดังที่หวังถ้ากำลังสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสถูกปฏิเสธได้ความรักสัมพันธ์รักที่เพิ่งเริ่มต้นหากอยากจะนัดเจอเขาเธอคนนั้นหากเป็นสัปดาห์นี้ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบเพราะอาจถูกบอกปฏิเสธได้ทันทีหรือถ้าตอบรับก็อาจไม่มาตามนัดก็ได้และสุดสัปดาห์หากจะเดินทางโดยรถสาธารณะก็ควรระวังและควรถออยหนีกับเพศตรงข้ามที่เข้ามาตีสนิทอันตราย ครอบครัวพูดจาไม่ถูกหูที่อาจทำให้ญาติผู้ใหญ่เข้าใจผิด จนมีปัญหาคาใจกันไปอีกนานคำแนะนำจนถึงวันที่สามธันวาคมดาวพุธดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดแหลมคมทั้งการพูดการเขียนได้โคจรมาสถิตร่วมกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ณเขตราศีพิจิกซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าแค่ใช้ปัญญานำหน้าอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ แต่จะทำอย่างไรให้การเขียนพูดนั้นๆจะโน้มน้าวคนอ่านคนฟังให้ชื่นชมประทับใจและทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไข
With you I don't ever feel
สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎราศีต้นธาตุน้ำผู้ดำเนินชีวิตไปตามเสียงเรียกร้องของหัวใจซึ่งขึ้นกับความรู้สึกไม่อ้างอิงหรือยึดถือตำราหรือทฤษฎีใดๆโลกจะหมุนซ้ายหรือขวาก็ไม่สนแต่ถ้าความรู้สึกบอกว่าถูกต้องก็จะทำแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะปฏิเสธหรือต่อต้านโดยทันทีการเงินอาจได้โชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไรแต่ควรระวังว่าหากมองโลกในแง่ดีเชื่อง่ายเกินไปก็อาจทำให้ถูกล่อลวงโน้มน้าวใจจนใช้จ่ายอย่างไม่คิดโดยเฉพาะวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ควรระวังให้มากเป็นพิเศษการงานหากจะต้องติดตามทวงถามไม่ว่าเรื่องใดก็อาจไม่ได้ผลนักการประนีประนอมยอมผ่อนปรนระยะเวลาให้บ้างจะเกิดผลดีได้มากกว่าที่จะไม่ก่อศัตรูถูกต่อต้านดึงเรื่องให้ล่าช้าไปอีก แต่หากเป็นผู้ถูกทวงถามเองโดยเฉพาะจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจมากกว่าความล่าช้าไม่เสร็จตามกำหนดก็อาจทำให้เสียชื่อเสียเครดิตหมดความไว้วางใจไปอีกนาน ความรักหากหงุดหงิดมีปัญหาจากงานจากสังคมภายนอกก็ควรอดทนอดกลั้นที่จะมาระบายอารมณ์ใส่คนรักคู่ครองเพราะอาจทำให้เขาเธอเบื่อหน่ายที่จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้สัมพันธ์รักชืดชามากขึ้นมากขึ้น สำหรับคนโสดที่กำลังไขว่คว้าหารักก็ควรยั้งใจสักนิดเพราะสัปดาห์นี้อยู่ในระยะถูกล่อลวงเพื่อหวังเงินทองเท่านั้นครอบครัวสุดสัปดาห์หากจะร่วมสังสรรค์กับญาติสนิทมิตรสหายก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะเป็นคุณนายละเอียดจุกจิกจู้จี้บ่นไปทุกเรื่องเพราะอาจทำให้ไม่เป็นที่ต้อนรับอีกคำแนะนำจากวันที่ สิบสอง เมษายนปีนี้จนถึงเดือนตุลาคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ราหูที่ไม่ใช่ดาวได้โคจรย้อนจากกรมาสถิตณเขตราศีเมษซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าอาจเจอการเปลี่ยนแปลงงานใหม่การเริ่มต้นครั้งใหม่โอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาอย่างไม่คาดฝันแต่ก็ควรระวังเพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นทุกขลาภที่จะมาพร้อมกับปัญหาความยุ่งยากที่ซุกซ่อนไว้อยู่เบื้องหลัง สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ราศีธาตุไฟที่มีดาวอาทิตย์ดาวธาตุไฟเช่นกันเป็นเจ้าราศีที่บอกถึงความสนุกสนานร่าเริงมีชีวิตชีวาชีวิตคือการต่อสู้ถึงจะสู้อย่างเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังแต่ชาวราศีสิงห์ก็สนุกที่จะสู้ด้วยการเงินจากความคิดจากการเป็นนักจัดการที่ฉลาดก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะหารายได้เพิ่มเติมได้อย่างสบายสบายแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ควรระวังความใจอ่อนสงสารจะทำให้สูญเสียโดยเฉพาะกับสตรีที่อาจทำให้ผิดหวังหรือทำให้เงินทองของมีค่าสูญหายได้ การงานรอบคอบระมัดระวังให้มากขึ้นหากจะติดต่อสื่อสารกับพนักงานลูกจ้างหรือกับบุคคลที่มีสถานะทางสังคมด้อยกว่าเพราะอาจนำพาความเดือดร้อนยุ่งยากมาให้สำหรับมนุษย์เงินเดือนอาจมีภาระมากขึ้นอาจต้องรับผิดชอบทำงานที่ผู้อื่นทำแล้วล้มเหลวที่ควรระวังว่าจะเป็นแพ้รับบาป ความรักวันที่ สิบหกถึงสิบแปด หากคนรักคู่ครองกำลังหมกมุ่นสนใจกับบางสิ่งมากกว่าตนเองหรือฟุ้งซ่านหวาดระแวงเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ควรอดทนอดกลั้นที่จะตอบโต้อย่างรุนแรงถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นแต่เป็นระยะที่ควรระวังอาจถูกหลอกลวงจากมิตรใหม่ที่อาจพบเจอกันในโลกออนไลน์หรือในแหล่งบันเทิงเริงรมย์ด้วย ครอบครัวอย่าประมาทที่จะพาคนจรหมอนหมิ่นเข้ามาในบ้านที่อยู่อาศัยเพราะอาจก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนยุ่งยากได้คำแนะนำจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ขุมพลังแห่งจักรวาลและที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ได้โคจรมาสถิตณเขตราศีตุลโดยทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูและพระราหูในเขตราศีเมษซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าตัดสินปัญหาต่างๆได้อย่างยุติธรรมเหมาะสมปฏิบัติต่อผู้อื่นให้เท่าเทียมกับตนเองคิดถึงแค่ใจเขาใจเราก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะไม่มีปัญหากับผู้ใดที่จะทำให้สิ่งที่คาดหวังสำเร็จได้อย่างราบรื่น สวัสดีค่ะชาวราศีกันราศีแห่งนางฟ้าที่ปรารถนาความงดงามบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบดังนั้นภารกิจของนางฟ้าคือพยายามกำจัดสิ่งสกปรกมีมลพิษให้พ้นไปจากชีวิตร่างกายหัวใจและคอยหาสิ่งมาเติมเต็มชีวิตร่างกายและหัวใจให้บริสุทธิ์งดงามอยู่เสมอการเงินรอบคอบระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะรายได้ที่คาดหวังอาจไม่ได้เต็มที่นักและวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หากถูกชักชวนโน้มน้าวใจจากมิตรสหายให้ร่วมหุ้นลงทุนหรือให้กู้ยืมก็ควรพิจารณาให้รอบคอบเพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นฝ่ายเสียรู้เสียเปรียบมากกว่า การงานหากจะให้เครดิตเงินกู้พิเศษกับคู่ค้าคู่สัญญาถึงแม้จะเป็นลูกค้าเก่าแก่หรือจะมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ตามแต่ก็ควรตรวจสอบให้ละเอียดเพราะอาจจะเจอไม่มีไม่หนีแต่ไม่มีจ่ายสำหรับคนว่างงานหากหางานได้สัมภาษณ์งานก็อาจได้งานแต่ก็ควรดูให้ดีๆเพราะอาจไม่ได้เงินความรักเงินทองของปัจจัยที่คอวรรวมหรือแยกให้ชัดเจนถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะไม่ทำให้ขัดแย้งจนทะเลาะวิวาทกันได้สำหรับคนโสดที่กำลังไขว่คว้าหารักทั้งจากสื่อออนไลน์หรือสถานบันเทิงเริงรมย์ก็อาจให้พบเจอคนถูกใจแต่ก็ควรระวังว่าเพราะมีเกณฑ์ว่าจะไม่จริงจังไม่จริงใจมากกว่า ครอบครัวใส่ใจบริวารลูกจ้างในบ้านให้มากขึ้นเพราะอาจนำเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากมาให้ ยาเสพติดคำแนะนำจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนดาวพุธดาวประจำตัวของชาวราศีกันที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดสติปัญญาที่ละเอียดรอบคอบมีระเบียบได้ถูกแสงอาทิตย์บดบังจนดับในเขตราศีตุลและทำมุมเล็งกับราหูดาวมฤตยูในเขตราศีเมษซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่ายุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบไม่รอบคอบอาจเกิดขึ้นได้ที่อาจทำให้ต้องสูญเสียเงินเสียชื่อเสียเครดิตได้
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ